ให้เจฟเนี่ยเลือกคนที่รู้สึกว่าซิงที่สุดเป็นเหมือนแบบแมวตัวไหน
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ
ข้างหน้านี่นั่งได้สามคนปะ
ชอบไหม
ชอบ
ชอบเราไหม
คือ มันไปตรงนั้นได้ยังไง ฟังเพลงอะไร
เอาเพลง เอาเพลงรักเอาเพลงที่เธอบอกรักเขาอะ
บ่มีหยังมาพังทลายปกติความงี่เง่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชีวิตคู่อยู่แล้ว
ไม่เคยรอใคร
ยินดีต้อนรับสู่ช่องก้อยนัตตี้ดรีมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหรือยังคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่คณะอักษรศาสตร์
จุฬา
ลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
เรามาหาชายหนุ่มอีกแล้ว
เป็นชายหนุ่มที่เขาเคยเล่นละครกับฉัน
ไม่เป็นไร ฉันจะซื้อเค้กมาให้เขาข้าม
การที่ฉันเจอเขาวันนี้มันทำให้เขาแบบ first impression มันดี ฉันมีของไปให้เขาไง
ฉันก็มีของไปให้เขา
ว่าแต่เธอกินแล้วฉันยังไม่กิน
เธอเข้าใจไหมมันต้อง test ก่อนเวลาจะเอาของไปให้ใครมันต้อง
เออจริง
ของมันดีจริงไหม
ฉันต้อง test ก่อนเหมือนกัน
คือฉันรู้สึกได้เลยว่าเขาจะต้องชอบเค้กฉันเพราะเค้กฉันเนี่ยเป็นแบบรสช็อกโกแลตเข้มข้นเดี๋ยวขอชิมก่อน
เป็นไงเข้มข้นไหมเข้มข้นจริง
เค้กที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยนั่นก็คือเค้กจาก EZY-Sweet
บอกไปสิของเธอเป็นอะไร
Black Forest Cream สดบอกเลยว่าเข้มข้นช็อกโกแลตนะคะ ตัดด้วยครีมสดที่แบบเนื้อนุ่มหวานมันขออนุญาตรับประทานให้ดู และที่สำคัญนะคะ มีบราวนี่กับเชอร์รี่ที่หน้าเค้กด้วย
โอ้น่ากินมาก
ของเธอเนี่ยเป็นสายช็อกโกแลตแต่ของฉันเนี่ยเป็นสายผลไม้ เค้กสตรอเบอรี่ครีมสดค่ะ อันนี้เนี่ยเนื้อเค้กเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่แต่ว่าแทรก layer ด้วยแยมสตรอเบอรี่แล้วก็มีครีมสดด้วย เพราะฉะนั้นมันจะมีความหวานนุ่มละมุนลิ้นอย่างนี้เลยแล้วก็แบบมันมีความหวานตัดอมเปรี้ยวนิดๆอ่ะเธอ
ใช่ ส่วนของฉันกลิ่นหอมมากตอนนี้หอมมานานแล้วไม่ได้กินสักที นั่นคือ Milky White Cream Cake
เป็นยังไงของเธอ
ของฉันเนี่ยนะคะ อืมอร่อยมาก คือเนื้อเค้กเนี่ยเป็นเนื้อเค้กวานิลา
อือหือ
แล้วก็ layer ด้วยครีมคัสตาร์ด
อื
อืมดูสิแต่ละชั้นก็มีครีมคัสตาร์ดแต่งหน้าด้วย
ได้ยินก็น่ากินแล้ว
crumble กรุบกรอบนี่อร่อยมาก อร่อยมาก อย่าแย่งฉันนะ
ของฉันก็มีแต่งหน้าด้วยสตรอเบอรี่แบบนี้นะมันเป็นลูกๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคน
ของฉันน่ะไม่ได้มีแค่ crumble กรุบกรอบ
อืม
มี white chocolate ด้วย
ตอนแรกมึงด่าว่ากูกินเค้กใช่ปะแต่ตอนนี้ทุกคนอยากกิน เราจะเอาเค้กไปให้ Jeff Satur ยังไงคะ
ซื้อใหม่
ที่ 7-Eleven ไปเลย
คือบอกเลยว่าจะซื้อให้ สิบก้อนเพราะว่าราคาของเขาแบบเอื้อมถึงได้มากๆ
ใช่
เก้าบาทเท่านั้น
แล้วไม่พอเท่านั้นตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยสำหรับตอนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยเขามีไลน์คูปองโปรโมชั่น เออ ก็คือปกติราคา สามสิบเก้า บาท ตอนนี้เหลือ สามสิบสี่ บาท
ลดไปห้าบาท
แต่ว่าลดเฉพาะอันของฉันนะจ๊ะของเธอเนี่ยไม่ลด
อ้าวทำไมอ่ะลำเอียง
เธอก็ซื้อราคาเต็มไปส่วนฉันเนี่ยซื้อได้หลายอันมากกว่านะ จะบอกว่านั่นแหละค่ะทุกคนรีบไปซื้อที่เซเว่นนะคะเพราะโปรเขาไม่ได้มีตลอด
นะคะ
มีแค่นี้ช่วงนี้เท่านั้น
EZY-Sweet นะคะ เป็นเค้กที่หาซื้อได้ง่ายๆที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วรสชาติคือดีมากๆ ราคาดีน่ารักสุดนะคะเพราะฉะนั้นอยากกินของหวานไปเซเว่นเลย
ต้องค่ะ ไปจ้า
คุยแป๊บนึงแต่จะบอกว่าเจฟชอบแมวมาก กูขออนุญาตไปปลอมตัวเป็นแมวก่อน
ได้
คือกินเค้กไปด้วยเป็นแมวไปด้วยเมียวงำงำเมียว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  สวัสดีสุดหล่อของพี่
ไปดีกว่า
อย่าเพิ่งไปมาเนี่ยมาเนี่ยเรายินดีต้อนรับ
นี่ครับ
Jeff Satur
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
คุณนี่ถือว่าเป็นศิลปินที่มีความสามารถหลายด้านมากนะคะคุณเจฟ
ครับผม ครับผม
ใช่เขามาหูเราอยู่
มันแบบ distract มาก
อันนี้คือ
อ้าวก็คุณชอบแมวไม่ใช่หรอ
น่ารักไหม
ใช่ชอบแมวอ่ะแต่
มาเป็นแมวไง
เหมือนอะไร
ไม่ได้หมายความว่าชอบคนใส่หูแมวนะ โทษทีโทษทีโทษที
ลองลองลองคิดว่าเราเป็นแมว
อุ้ย
อ๋อโอเคโอเค
นิดนึง
เออนิสัยแบบแมวอย่างเงี้ยอ้อนๆอย่างเงี้ย
จริงๆชอบเก็บแมวหลงมาเลี้ยงเออ
ได้ไหม
แม่คางอยู่ไหนวะ
โอ๊ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ๊ย อักษรอยู่ตรงไหนเนี่ย
วงการบันเทิงอะเนาะ
ไม่ไม่แต่ว่าอันนี้ทุกคนขอขอเล่านิดนึงว่าจริงๆตี้รู้จักเจฟครั้งแรกชื่อ Jeff Satur ครั้งแรกอ่ะ
ครับ
คือตอนที่มาดูละครก้อยแล้วเพลงมันขึ้นแล้วเพลงเพราะมาก
อืม
แล้วมันขึ้นว่าแบบว่าแต่งโดยคนเนี้ยเราก็แบบว่าเฮ้ยเป็นศิลปินฝรั่งคนไหนเอ่ยที่แบบดู
ฝรั่ง
ใช
มีความสามารถแล้วก้อยก็บอกว่าเธอเขาเป็นนักแสดงคนไทยเนี่ยแหละ
่ ดูอินเตอร์มาก
ขอบคุณ
ชื่นชมมากๆ
จริงๆ
ช่วยให้ฟังหน่อยได้ปะ
เล่นยังไงลืมแล้ว
เฮ้ยเพราะอ่ะ
ยัง
ยัง
ยังยังเพิ่งเริ่ม
โอ้ใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้
อุ้ยเพลงเขาดึงคนเข้าเนาะ
โอ้ใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืม เศร้าปะเศร้าปะเศร้าปะ
จบแล้วเหรอ
เศร้าปะเปลี่ยนมูดรายการ
เฮ้ยมันสุดยอดอ่ะคือพอเขาเริ่มเล่นอ่ะเหมือนเราไม่ได้อยู่ที่เนี่ย
เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
เป็นอีกที่หนึ่งเป็นแบบว่าทะเลทะเลอยู่กันสองคนนะได้ไหม
เฮ้ย
อยู่ด้วยได้ไหม
อ๋อนี่คือรายการนี้จะโดนจีบใช่ไหม
ใช
ถูกต้อง
อ๋อต้องโดนจีบ่โอเคจะได้
คุณเตรียมใจไว้หรือยัง
โอเคไม่แต่ว่าอะไรรับเอาหน้างาน
ได้คุณมีแฟนยังไงตอนนี้
ครับผม อ่าตอนนี้โสดครับผม
เอ้ย
จีบได้สิ
ต้องต้องโสดสามสิบนาทีใช่ปะ
ใช่โสดแบบโสดสนิท
พวกคุณด้วยเหรอ
ใช่ก็หมดเลยไงทั้งรถ
โอเค
แต่ก่อนอื่นเนี่ยมันจะมี
โอเคไหม
ได้
คนไปนั่งข้างหลังกับเจฟ
ฮะ
ให้เจฟเนี่ยเลือกคนที่รู้สึกว่าซิงที่สุดเป็นเหมือนแบบแมวตัวไหน
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ
ข้างหน้านี่นั่งได้สามคนปะ ล้อเล่น
เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มแล้ว
แต่นี่คือยังไม่เคยเจอสองคนนี้เลยถูกปะ
ไม่เคยเจอ
แต่เราเคยเจอนะเราเจอกันในฝันไม่ใช่หรอในฝันไม่ใช่หรอในฝันไม่ใช่หรอ
เอางี้เอางี้ให้เขาเลือกเถอะ
เออ
โอเคอ่ะทีนี้จะต้องมีการทำเสียงแมวใช่ไหม
เจฟหลับตาดีกว่าแล้วเจฟเลือกว่าอันไหนโดนใจสุด
โอเค เคหลับตานะ ลืมตาได้แล้วค่ะครบสามคนแล้วค่ะ
โอเค
เดาได้ไหมมีมีแบบ
อธิบายก่อนได้ไหมว่าระหว่างหนึ่งสองสามมันเป็นแมวประเภทไหนบ้าง
อันแรกพี่ก้อยป่ะอันที่สองพี่บีม
ต้องเลือกมันต้องเลือก
มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
อันสองแล้วกันนะสอง
เย้ เนี่ยเนาะ
เกิดมาคู่กัน
ว้าย
เกิดมาคู่กัน
เขาพูดเองนะ
อยากเป็นแมวตัวโปรดของเธอ
ดรีมได้นั่งข้างหลังกับเจฟค่ะ
เย้
เจอกันบนรถค่ะ
ถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ
ถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ
ถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะโอเค
มีกล้องรับคุณอยู่
นี่นะคะ
โอ้กล้องรับสองมุมเลย
ถูกต้องเราจะได้เห็นกันแบบชัด
คุณขึ้นรถคันนี้ต้องโสดนะโสดไหม
โอเคสามสิบนาที
ได้
สามสิบนาทีนี้ผมเป็นของพวกคุณ
คุณเจ้าชู้ป่ะเนี่ย
เออเป็นคนเจ้าชู้ไหม
คิดว่าเจ้าชู้ไหม
ๆเราคิดว่าไม่เจ้าชู้
เราก็คิดว่าไม่
แต่ว่าแค่แบบอยู่เป็นแบบพราว
คิดว่าน่าจะเป็นคนบริหารเสน่ห์เป็น
อันนี้ต้องตัดออกบ้างหรือไม่ตัดตัด
ไม่ต้องตัดแล้วใส่ไปอะไรอย่างเงี้ยลูก
ลูกอีกแล้วนะ ก้อยอะชอบเรียกทุกคนว่าลูก
สมมติว่ามีผู้หญิงเรียกลูกเงี้ยสมมติว่าเราแอบชอบเขาอะแล้วเขาพูดเรียกเราว่าลูกอะ
เราจะเลิกชอบ brother zone อะดิ
เออมันจะแบบ
แล้วถ้าเราเรียกเขาลูกคืนล่ะอ่าอย่างเงี้ย position เราก็จะเท่ากัน
ไหนลองลองเรียกพี่ว่าลูกหน่อย
อ่ะก้อยลูก
เฮ้ยน่ารัก
ขับเห็นไหมน่ารักได้ไว้แบบนึง
อ๋ออ่ะแล้วสรุปคุณเจ้าชู้ป่ะนะ
ไม่ไม่เจ้าชู้เป็นคนไม่เจ้าชู้จริงๆเพราะว่าเป็นคนรักแม่มากเพราะฉะนั้นแบบการให้เกียรติผู้หญิงเราต้องมาก่อนไงอ่า
นี่สเปคเราเลยเนี่ยแบบเนี้ย
เฮ้ย
สเปคเหมือนกันแหละ
ทำตัวเป็นคนโสด
คือเอาจริงก้อยเล่นละครกับเจฟมาใช่ไหมเจอพี่ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
พี่ก้อยเป็นคนที่เซ็กซี่มากเป็นคนมีเซ็กซ์เพียวสูง
เฮ้ย
อันนี้หมายถึงพี่ก้อยรัชวินใช่ไหม
ใช่ใช่ที่ไปวิ่งกับพี่ตูน
พี่ก้อยเป็นคนที่แบบเออเวลาแสดงอ่ะเรารู้สึกเลยว่ามันแบบมันส่งมาถึงแล้วมันแบบคือจะไปเล่นมาหลาย cast แล้วแต่ละคนก็จะมีแบบสไตล์ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่พอมาเล่นกับพี่ก้อยก็คือพี่ก้อยจะมีการตีบทอีกแบบหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอ้ยมันแบบนี้ก็ได้อ่ะเออมันก็เจ๋งดีแล้วมันรู้สึกว่ามัน real มากเข้าไปดูใน ไอ จี Reel ก็คือจะเห็นพี่ก้อยโดนตบได้ด้วยตัวเอง
ตบยังอยากตบแล้วนี่สัส
เป็นคนมีจินตนาการสูงหันมาอีกทีคือพี่ก้อยน้ำตาไหลมาแล้วเงี้ยเผลอไปเหยียบเท้าพี่ก้อยไง
เลยร้องไห้
เออ
กูอินค่ะ พี่อินนะคะแต่เจมส์เนี่ยคือเป็นการเล่นละครเวทีครั้งแรกเลยถูกปะ
ใช่ครับเล่นเล่นละครเวทีครั้งแรก
ชอบไหม
ชอบ
ชอบเราไหม
คือ มันไปตรงนั้นได้ยังไง เราเปลี่ยนคนนั่งได้ไหมครับผม คนนี้ดูออซอผิดปกตินะฮะ ออซอออซอ
เรา
อ๋อโอเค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 
เราชอบไง
โอเค
เราต้องจีบเรามีเวลาแค่สามนาที
โอเคโอเค
แล้วสรุปชอบไหม
อ่าชอบชอบหมายถึงชอบละครเวที
ละครเวที
โอเคชอบละครเวทีครับเออ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรการแสดงละครทีวีกับละครเวทีอะเจ๊ว่ามันต่างกันยังไงแล้วชอบอะไรมากกว่ากัน
คือมันเหมือนเปรียบเทียบขนุนกับฮอทดอกอะไรเงี้ย มันเป็นอาหารคนละประเภทกันอ่ะเออเพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันมันมี <laughs> ไม่ครับ
แต่มันเป็น
เฮ้ยแต่เห็นภาพชัดนะเพราะมันคนละทางกันเลย
มันให้ feel ที่ต่างกันมันก็ละครทีวีใช่ไหมละครเมื่อกี้จะพูดว่า
ละครเวทีกับละครกับละครในทีวี
ละครทีวีเนี่ยที่ละครทีวีเนี่ยเออละครทีวีเนี่ยค่อนข้างจะ real กว่าเพราะว่ากล้องมันจับเราอยู่ที่ตรงเนี้ยเราส่งแบบปกติอ่ะมันก็ไปถึงแต่ว่าถ้ามันเป็นละครที่เป็นแบบละครเวทีอย่างเงี้ยคนดูมันไกลออกไปอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องส่งให้ไปถึงแบบแถวหลังสุดอ่ะ
พลังงานมันก็
ใช่เพราะฉะนั้นการพูดอ่ะพูดในเอ่อ volume ที่มันแบบดัง คนดูจะรู้สึกว่ามันมันปกติ แต่คนเราจะรู้สึกว่าดังมากๆ เพราะปกติเราคงไม่ได้แบบสั่งข้าวแบบป้าสั่งข้าวเลยครับป้าสั่งข้าวเลยครับป้าสั่งข้าวเลยครับอย่างเงี้ยแล้วก็ป้าสั่งข้าวเลยแต่มันแบบนั้นเลยความรู้สึกมันแบบนั้นเลยแบบ
เข้าใจ
emotional scene ที่มันต้องพูดเบาๆอ่ะมันกลายเป็นว่าต้องพูดดังหมดเลย
เออ
เออ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
แต่ว่านั่งอยู่เฉยๆเนี่ยความน่ารักของเธอส่งมาถึงเราเลยนะ
อ๋อมันต้องแซมซะหน่อย
<laughs> มันต้องหยอดนิดนึง
แต่อยากรู้อันนี้พี่ดูไม่ออกเลยว่า
ว่า
ชอบคนสไตล์ไหน
จะจะรู้สึกว่าจะชอบคนที่แบบวางตัวเป็นอะสถานการณ์นี้ควรจะพูดอะไร แล้วก็ชอบคนที่แบบรักตัวเอง เพราะว่าอะไรที่เราแบบรักตัวเองแล้วอะมันถึงจะมอบความรักให้คนอื่นได้
เออ
เออ
แล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นแฟนเจฟอย่างเงี้ยเราอ้อนเจฟได้ไหม
ได้สิ
ชอบใช่ไหมชอบใช่
ชอบนะ
ชอบให้อ้อน
ไหม ไม่รำคาญใช่ไหม
อืม ไม่รำคาญ
เราอ้อนเก่งมากเราอยากให้เราลองอ้อนไหม
ลองดูสิ เอ
เจ๊เจ๊ขึ้นมาข้างหน้าหน่อยเจ๊ขึ้นมาข้างหน้าหน่อยลองหน่อย
อ
เธอคะ
ครับ
เล่นกีตาร์ให้เขาฟังเพลงหนึ่งสิ
ได้ดิ เธออยากฟังเพลงอะไร
เอาเพลง เอาเพลงรักอะเอาเพลงที่เธอบอกรักเขาอะ
บ่มีหยัง มาพังทลายไม่ไม่ได้เนาะ
หุยเฮ้ยคุณร้องเพลงลูกทุ่งได้แบบว่าไอ้นี่มากเลยว่ะ
ไม่ ไม่แล้วเขาคารมดีนึกออกปะเราชอบอยู่กับคนแบบเนี้ย
ผมก็ชอบนะคนใส่หูแมวอะเห็นแล้วอยากจะเกาคางให้
เฮ้ยเจฟแกแกแบบคารมดีว่ะเพราะว่านี้พูดตรงๆตอนก้อยเจอเจฟอะเจฟก็จะแบบน
นิ่ง
ิงๆเพราะเขาก็มีโลกส่วนตัวเขาต้องทำสมาธิอะไรของเขาแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วว่าเฮฮาขนาดนี้นะแล้วตัวตนคุณจริงๆคุณเป็นคนยังไงช่วย clarify
ก็เป็น introvert เป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ อ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนเป็น introvert ก็ได้ extrovert ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์อะไรเงี้ยเออแล้วแต่
อ่า
feel
ๆแล้วอยู่ในรถเนี้ยเป็น
เป็นคนที่คุณตื่นมาแล้วคุณจะเห็นเป็นคนแรกเอ้ย
ทำไมอ่ะ
เป็นแม่มั้งมึงเจอครั้งแรกอย่างเงี้ย
สมมติว่าเวลาชอบใครอ่ะเราเราจีบเราลุกไหม
อืม ไม่ค่อยจีบ <laughs> เป็นคนไม่ค่อยจีบเพราะว่าส่วนมากเวลาคุยแล้วมันจะเหมือนคลิกกันเองอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยจีบเลยเหรอ
อ่าอ่าอ่าคือมันเซนได้แหละว่าโอเคคนนี้ก็รู้สึกประมาณเรานะ
ใช่
แล้วค่อยๆพัฒนาไป
ต้องเป็นคนที่แบบนั่งรถด้วยกันก่อนอะไรอย่างงี้เออ
เออแล้วก็ยังไงต่อแล้วก็ ดี เอ็มไป
แล้วก็ อาร์ ดี เอ็ม มาแล้วเราก็บล็อก
เออก็ จบแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ยเอ
<laughs> ช็อต
อเออ
feel เวอร์
อ๋อแสดงว่าก็จะไม่ค่อยแสดงออกแต่ก็คือจะเนียนๆไปเป็นเพื่อนเหรอ
ใช่จะเป็นคนที่เจอใครสักคนหนึ่งอ่ะจะลองไปแบบเหมือนดูหนังกับเขาสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อที่จะรู้ว่าแบบ
อ่า
feeling เขาแบบประมาณไหนอะไรเงี้ยเข้ากันได้ไหมอะไรเงี้ยดูหนังอะไรแบบ
อ่า
มีความคิดต่อหนังแบบไหนอะไรเงี้ย
ไปดูหนังเรื่องเรื่องหนึ่งกับพี่ได้ไหม
เรื่องอะไร
เรื่องอะไร
Faces of Anne
เฮ้ยเห็นพี่ก้อยเล่นเป็นกวางมูสใช่ไหม
ปาบู
ตัวนั้นใช่ไหม
เจฟไว้เจฟไปดูกับพี่ได้
กลัวจะมีรถสปอร์ตมารอรับข้างหน้าสิ
เราสปอร์ต
เจ ฟ
กลัวจะไม่มีเวลาได้ discuss เลยสิ
แล้วมีกิจกรรมอื่นอีกไหมที่แบบว่าเราจะไปที่เนี่ยที่แบบพาเขาไปอ่ะเราไปนั่งชิลไหมหรือยังไงกับกับคนที่เราแบบ
เฮ้ยขอเล่าเรื่องหนึ่งเขาจะปิดโปรพี่เห็นหน้าเจฟพี่รู้สึกว่าสีนเจฟกับพี่มันประมาณกันพี่ก็เดินเข้าไปเลยแล้วก็บอกว่าเจฟวันเนี้ยเราต้องไปกินละ ผมไม่ดื่มครับเฮ้ยอย่ามาโกหกผมไม่ดื่มจริงๆค่ะไม่ดื่มไม่ดื่ม
จริงเหรอก็คือไม่ไม่ไปไม่ไปเลย
ไปถึงว่าเคยดื่มแล้วไม่ชอบหรือว่าไม่ไม่ไม่เออยังไง
ไม่ชอบไม่ได้ชอบรสชาติของมันถามว่าดื่มได้ไหมดื่มได้แต่ไม่ได้ชอบรสชาติเฉย
มันขมเนาะเออเราก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันค่อยชอบเหมือนกันค่อยชอบเหมือนกัน
ใช่
มึงอยากให้กูแปะคลิปมึงไหม
ไปสามใจเต้นแรง
บอก
สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวก็มีไก่
อันนี้เป็นสับปะรด
Please tell me about your boyfriend.
ค่อยชอบเหมือนกัน
ใช่
เฮ้ยงั้นเท่ากับว่าแป๊บนึงนะถ้าคนที่จะคุยกับเจฟอะแล้วถ้าเขาเป็นคนปาร์ตี้นี่ถือว่าได้ปะหรือว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่
แต่จะว่าเขาจะอึดอัดกับเจฟมากกว่า เราอึดอัดกับเขาเพราะว่าเราจะปล่อยเขาเป็นไปแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ enjoy กับ enjoy กับ vibe เขาอะไรเงี้ย
เข้าใจ
แล้วไวแบบไหนที่เรารู้สึกว่าไปกับเราได้
vibe แบบความแบบ storytelling หน่อยก็จะดีแบบพวกงานศิลป์ที่มันเป็นเล่าเรื่องอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าเล่นละครเวทีด้วยกันอะไรเงี้ย
เราเล่นเราเล่นมาสี่ปีห้าปี
ได้ยินคำว่าด้วยกันปะด้วยกันมันมีแต้มต่อเว้ย
แพ้ใช่ไหมจะได้เงียบ
แพ้ใช่ไหมจะได้เงียบโอเคก็คือแสดงว่าต้องเป็นคนศิลปะนิดนึงเราเจเป็นคิดว่าตัวเองเป็นแฟนสายไหน
เออนอนนะคิดว่าเป็นคนนอน
อ๋อหนอบเหมือนแมว
ใช่ใช่เออ
ใช่ไหมเพราะอยู่กับแมว
ใช่อยู่กับแม่เยอะด้วยมีความเป็น feminine เยอะ
อยู่กับแม่ด้วยอยู่กับแมวด้วย
อ้อนของเจฟนี่คือมีแบบเสียงสองเสียงสาม
ลองหน่อยดีกว่า
คิดซะว่าคุยกับแมวก็ได้ป่ะพวกเรา
สมมติบอกว่าสมมติไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วแบบคิดถึงคิดถึงทำไง
คิดถึงเลย
อ๋อก็จะพูดแบบนี้คิดถึงจังเลย
ซึ่งเราก็ไปขยับปากด้วยกันเป็นคู่กันก็ได้ถูกปะ
ไหนลองดิก้อย
ตัวเองวันนี้จะไปไหนกัน
อะไรนะ
ตกตั้งแต่ประโยคแรก
แป๊บนึงนะเราเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงปะ
สูงมากเลยจะมีเบาหวานมีความดัน
ใช่เราก็อะไรอ่ะ
โรคส่วนตัวก็ติ
โรคประจำตัวมึง
เป็นคนหล่ออารมณ์ดีไม่ไม่ไม่จะถามว่าเท่ากับว่าต้องแบบมีเวลาให้เพื่อให้เจฟอยู่คนเดียวปะ
มีควรจะมีเลยควรจะมี
ควรจะมีหมายถึงว่าอย่างหนึ่งอาทิตย์เนี้ยเราอะสมมติเราเป็นแฟนเจฟอะเจฟจะเจอเรากี่วัน
ถ้าว่างก็อยากเจอทุกวันนะ
โอ๊ยแล้วเวลาส่วนตัวของเธอล่ะเธอจะไปมีตอนไหนถ้าเราเจอเราทุกวันอะ
<laughs> ลิ้นเป็นไรก่อน <laughs> เออนั่นจริงๆอ่ะจริงๆก็จะมีเวลาที่แบบก่อนนอนปกติอ่ะที่จะแบบ shut off ทุกอย่างอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวทำอะไรที่ตัวเองอยากทำอะไรเงี้ย
แต่ไม่ได้หายไปเลยแล้วก็ใส่ใจอยู่
แล้วอารมณ์ร้อนหรืออารมณ์เย็น
เย็นมากเป็นคนใจเย็นสุดๆ
แล้วถ้าเราเจอคนใจร้อนเป็นยังไงหมายถึงว่าถ้าแฟนเราใจร้อนอะเราจะจัดการกับแฟนเรายังไง
เราอะต้องใจเย็นก่อนเออแล้วเราค่อยๆคูลเขาลง
งี่เง่าได้ไหม
ปกติความงี่เง่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชีวิตคู่อยู่แล้ว
เอ้ย
เออใช่ไหม
ไม่เคยรอใคร
เออ
เฮ้ยเขามีเสน่ห์ว่ะ
เออ
เฮ้ยมีเสน่ห์
มัน มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยบางทีอาจจะเป็นเราก็ได้บางทีอาจจะเป็นเขาอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเริ่มเยอะๆได้ไหมเริ่มเยอะ
เริ่มเยอะๆก็ต้องคุยกันนิดนึง
ต้องไปปรับทัศนคติ
มันมันมันมีมันเป็นอะไรมันถ้าสมมติว่าเยอะๆเนี่ยมันต้องมีเหตุผลว่า
ทำไม
มันต้องมีปัญหาอะไรที่มันเรื้อรังมากๆ
อ่าหรือเปล่าต้องมาคุยแก้
อืม ใช่
คำเขามันแบบแล้วเราขี้หึงบ้างไหมคือด้วยความที่เป็นศิลปินมันมีความ
กัน
sensitive ในตัวปะ
คือถ้าสมมติว่าเราเลือกจะอยู่กับเขาแล้วแสดงว่าเขาจะต้องเป็นคนที่เราเชื่อใจได้
อ่า
โอเค
เออเพราะฉะนั้นถ้าสมมติให้เรามานั่งคิดว่าเขาไปไหนทำอะไรกับใครตลอดเวลาตายพอดี
รู้สึกว่าสามคนเนี้ยใครไว้ใจได้ที่สุด
ไม่มีไม่มีไม่มี
ตอบเร็วมากแบบไม่คิดเลย
ตอบเร็วมาก
ไม่ไม่จริงๆจะว่าได้ทุกคนเลย
อ่าไว้ใจทุกคน
จริงๆได้ทุกคนเลยได้ทุกคนเลย
อาทีนี้ที่พี่อยากรู้ว่าสนิทกับแม่เท่ากับว่าคือคนที่จะมาแบบเป็นคู่ชีวิตเราหรือเนี่ยคือต้องผ่านแม่มาคุณแม่ดุปะ
เออแม่จะต้องแบบ
แม่ไม่ดุเลยแม่คือแม่แม่จะเป็นไว้แบบว่าลูกรักใครเราก็รักด้วยอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ น่ารัก รักด้วย โอ้ยน่ารักมากเดี๋ยววันนี้ไปเจอแม่เจฟเลยละกัน
เหรอ
แล้วมีอะไรในชีวิตเนี่ยที่แบบอยากทำอีกไหม
อยากเขียนหนังสือ
เก่งมากเลยอ่ะ
เขียนหนังสือใช่เพราะว่าจริงๆอะเขียนบล็อกอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้มีใครรู้ว่าเป็นใคร
รออ่าน อ๋อเห
เป็นแบบ
เออเป็นเป็น
รอ
เฮ้ยบอกได้ปะแล้วบอกได้ไหมว่าได้ปากกาอะไร
นามปากกา บอกไม่ได้
อ๋อไม่เหรอ
บอกไม่ได้เพราะว่าเรื่องที่เขียนมันแบบอยากจะแบบมีอิสระในการเขียนว่าอยากจะเขียนอะไรก็ได้
นะ อ่ะเข้าใจเข้าใจไม่ได้อยากให้รู้ว่าเป็นเราเขียน
ใช่
หุยเลิศมาก
เราเราเราเรื่องที่อยากจะเขียนสมมติว่าเขียนหนังสือออกมาเลยอะอยากเขียนประมาณไหน
ก็อยากมีเขียนหลายอย่างที่อยากเขียนวรรณกรรมหนึ่งอันแล้วก็อยากเขียนแบบ fulfill history plus แบบ
โอ้ยมัน
inspiration อะไรเงี้ย
เออเออเออ
เอ่อที่แบบเอาเรื่องในประวัติศาสตร์มาแล้วก็จับประเด็นที่มันแบบ inspire คนได้อุ๊ย พูดคอนเทนต์ไปก็ไปหาที่ว่าเออเอาเป็นว่าเอาเป็นว่า
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดมา
เขียนเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับการฆ่าตัวตายนี่แหละแล้วก็มีคนแบบเหมือนเขา
อืม
inbox มาบอกว่าเออเขากำลังจะแบบทำอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราช่วยเขาไว้พอดี
จริงปะ เฮ้ย
เออเราก็รู้สึกว่าแบบเราอยากทำงานทุกชิ้นอะไม่ว่าจะเป็นงานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ก็ตามพวกเพลงพวกอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเอออยากแบบ
อะไรแบบนั้น ก็คือ live up the world ด้วย
เอออยาก live up อะไรอย่างงี้
อ่ากูก็อยาก live up the world เหมือนกัน
บิดลิฟหน้า
เหรอ
ลิฟหน้าเท่านั้น
<laughs> ลิฟหน้าเลยเหรอ
ลิฟหน้าแน่นอนฉันบอก
อ้าว อ่ะ live live หน้าก็ live แต่ว่า ก็ live up the world ด้วยไงจริงจริงเ
Live up the world ด้วยจริงๆเหมาะกับพวกเราจริงๆทั้งสามคน
ใช่
จมส์เราอยากรู้ว่าเคยเสียใจมากๆแล้วก็แบบฟิลขาดหมายถึงว่าหลุดจมไปบ้างไหมอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยใช่ปะ
ใช่เพราะว่าเรารู้ว่าคนที่รักเรามากที่สุดอะคือแม่
อ่า
อันนี้เอาไหมมันก็เลยมีแบบเหมือนเขาเรียกว่า anchor ใช่คือครอบครัวจะอย่างน้องชายอะไรเงี้ย
มันมีที่ยึดเหนี่ยวอืมอืมอืม
อืม
หรือพ่อหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบทุกคนแบบเหมือนเป็นความรักที่ใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบมีปัญหาอะไร
ยึดเหนี่ยวกัน เข้าใจ แล้วจริงๆเคยอกหักไหม
เคยเคยอกหักแล้วก็เคยแบบแอบรักอย่างเงี้ยก็เคย
อ๋อ
ตอนนี้เราก็แอบรักอยู่นะ
อะไรอะอะไรอยู่ในกระเป๋าเหรอ
อันนั้นเราขโมยค่ะลูก
อ๋อ
เฮ้ยแพรวพราว
อืม
แพรวพราวแพรวพราวแล้วแล้วมองความรักยังไงหมายถึงว่า expect ความรักแบบไหน
สบายสบายหรือว่า
ความรักคือ
สบาย
เอ้ยหรือ
อะไร
สบายอ่ะสบาย
หรือ
สบายสบายใช่ไหม
สบายสบายสบายไม่เอาแบบแบบ intense อะ <laughs> รู้สึกว่าคือคือจริงๆความรักมันคือการ
อ่าอ่า
accept เนาะมันคือ accept ความแบบว่า
ใช่ใช่
the worst and the the best อะ
yeah
เออเพราะฉะนั้นก็ก็คือคนที่เข้ามาหรือเราเราก็ต้องเข้าใจเขาเขาต้องเข้าใจเราว่าเราเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยไม่ได้พยายามไปเปลี่ยนอะไรแค่ tuning ให้มันตรงกันอยู่กันได้แค่นั้น
ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างนี้
ไหลบิดเฉยเลยกู
ชื่นชมชื่นชม
เอาเอาไหลเป็นไรไหลเป็นไร
อ่าโอเค
เออ
แล้วตอนนี้คือมีผลงานเพลงด้วยก็จะทำเพลงเรื่อยๆป่ะ
ทำเพลงเรื่อยๆครับเราอยากเขียนเพลงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไร
เจฟเราให้แต่งเพลงให้พวกเราสามคน
โอ้สักนิดนึงได้ไหมก่อนปิดท้ายเดี๋ยวจะส่งเจฟแล้ว
มันมีเธอตรงนี้ ที่ข้างๆกาย เธอทำให้รู้สึก มีแต่รอยยิ้ม ที่ไม่มีมากมายก่อนใคร แค่เราได้นั่งในรถด้วยกัน ได้มีเวลาที่ดีด้วยกัน ได้ฟังเพลงที่เราร้องด้วยกันก็พอ แค่มีเรา เท่านั้น
ฮะ
เฮ้ยเจฟ
แป๊บนึงนะอันนี้คือเป็นเพลงที่มีอยู่แล้วปะ
ไม่มีไม่มีก็แต่ง
ไม่เขาเพิ่งแต่งเมื่อกี้ไงพรสวรรค์สุด
ใหม่สิก็เธอบอกให้เขาแต่งใหม่
เจฟได้ทำงานกับวีด้วยนะเจอวีเป็นไงเขาบอกเธอเป็นแฝดกันเหมือนอลินกับอะไร
คือตลกมากมีคนไปบอกพี่วีว่าเจ๊ว่าหน้าเหมือนพี่วีแบบเยอะมากแบบเยอะเยอะเยอะมากจนแบบเขาต้องแบบลง story มาว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรกับเจฟไม่ได้เป็นญาติกัน
จริงเหรอ
เออ ไม่ได้เป็นญาติกันถึงแม้ว่าเราจะหน้าตาใกล้ๆกันแต่ไม่ได้เป็นญาติกันจริงแต่เราชอบเพลงเขามากอะไรเงี้ย
อ้าวโอเคเจฟจริงๆวันนี้สนุกมากขอบคุณมากได้เห็นได้เห็นเจฟในอีกมุมหนึ่ง
เจฟ ขอบคุณมากเลย จริงให้เจฟฝากผลงานดีกว่า
ครับผมติดตามได้ในทุกช่องทางชื่อ Jeff Satur หมดเลย YouTube ไอ
เจฟซา เตอร์นะคะ
จี Twitter ทุกอย่างนะครับผมแล้วก็มีเพลงใหม่นะฮะเพลงลืมไปแล้วว่าลืมยังไงแล้วก็เร็วๆนี้จะมีเพลง Closer
นั่นแหละค่ะฝากผลงานของน้องทั้งหมดด้วยเก่ง
ใช่
ครับผม
แล้วก็มีความสามารถมากขอบคุณเจฟมากนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจฟมากเลยขอบคุณ
thank you
ขอบคุณทุก
เจฟมาก
มากเลยนะ
คนขอบคุณทุกท่านครับ
เลย
คำถามสุดท้ายค่ะหนึ่งสองสาม
ถ้าหนูรับพี่จะรัก
ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ มันเป็นคำถามเจฟเลย ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ
รักสิครับ
เอ้
นี
ย่เสียงหล่อมาก
เสียงต่ำด้วยเสียงต่ำด้วยเสียงต่ำด้วย
โอเคฝากผลงานของเจฟด้วยไปค่ะ
เก่งมากฝากช่องพวกเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe ช่อง GoyNattyDream ค่ะ
ครับผม ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ฝาก
มี
ฝากพี่
ค่
Facebook มี
ก้อยฝาก
ะ
TikTok ด้วย
พี่นัตตี้ฝากพี่ดีมด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมทุกคนโสดนะครับ ตอนนี้
ตอนนี้จะหมดเวลาแล้วค่ะทุกคน
บายขอพูดอย่างหนึ่งคือก้อยชื่นชมเจฟอยู่แล้วแต่มุกมิกจะบอกว่า
เมื่อไหร่จะเอาเจฟมาเมื่อไหร่จะเอาเจฟมาไป
แม่เจฟจะมา โวยหน้าแดงว่ะ
มันเขินมากเลยว่ะ